เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาที่ตั้งเป้าแล้วไปไม่ถึงหรือไม่ได้ตามที่เราต้องการนะคะ นั่นอาจเป็นเพราะว่าเราลืมทำ3สิ่งนี้นะคะรู้ไหมว่าการที่เราตั้งเป้าแล้ว อยากให้มันไปถึงเป้านะคะ และเราจะมั่นใจได้ยังไงนะคะ มันอาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้ใครหลายๆคนนะคะ อาจจะล้มเลิกไปในการตั้งเป้าหมาย เพราะว่ารู้สึกว่ายิ่งทำแล้วมันก็ยังอยู่ที่เดิม หรืออาจจะรู้สึกถอยหลังนะคะ เพราะว่าสิ่งแรกเลยนะคะ ที่คุณต้องทำก็คือคุณจะต้องเขียนเป้าหมายของคุณลงไปก่อนค่ะ หลายคนนะคะ ตั้งเป้าไว้แล้วแต่แค่จำนะคะ ไม่เคยจดนะคะ ถ้าเราจำบางครั้งเราอาจจะลืมนะคะ แต่การที่เราจดหรือว่าเขียนมันลงไปนั้นนะคะ มันจะช่วยเพิ่มนะคะทำให้เรานะคะ จดจำเป้าหมายของเราได้ในทุกๆวันนะคะ และ2เลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเวลาที่เราเขียนแล้วนะคะ เราจะต้องมีการเอาไปแปะไว้ที่ใดที่หนึ่งนะคะ อาจจะเป็น ตรงที่คุณมองเห็นบ่อยๆนะคะ อาจจะเป็นผนังบ้านนะคะ หรือว่าอย่างเช่น ถ้าหากว่าคุณตื่นนอน คุณมองไปยังจุดไหนจุดแรก คุณต้องไปติดไว้ตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกทุกครั้งที่เห็น เราจะได้ไม่ลืมเป้าหมายของเรานะคะ เขียนไว้นะคะ แล้วก็เอาไปติดไว้ตรงไหนก็ได้ที่คุณเห็นมันได้บ่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการเตือนความจำและจะทำให้เราไม่ลืมเป้าหมายของเราอย่างแน่นอนนะคะ และสิ่งที่3เลยนะคะ ที่หลายๆคนนะคะ ตั้งเป้าแล้วแล้วรู้สึกว่าไม่ถึงหรือว่าทำไม่ได้สักทีนะคะ อาจเป็นเพราะว่าเราไม่เคยควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะ ถ้าหากว่าคุณกำลังลงมือทำตามเป้าหมายของคุณเพื่อที่ ก้าวพาตัวเองนะคะ สู่เป้าหมายสู่เส้นชัย แต่ในระหว่างทางนั้นนะคะ เราเขียนแล้วนะ เอ๊ะ ก็มองเป้าหมายของเราทุกๆวันนะคะ คุณอาจจะลืมสิ่งนี้ค่ะ คือคุณไม่เคยควบคุมนะคะ วันนี้อาจจะรู้สึกว่าเราทำได้ไม่ตามเป้า ก็รู้สึกแบบ กังวลสงสัยนะคะ และรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ความเชื่อระหว่างทางนั้น มันก็สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเราเชื่อมากพอ เราจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะ เราควบคุมอารมณ์ของเราให้มีความสุขนะคะ เมื่อเราทำทั้ง3ข้อนี้ครบนะคะ เชื่อได้เลยค่ะว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถทำเป้าหมายของคุณได้อย่างแน่นอนและสามารถไปถึงจุดจุดนั้นได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมที่จะเขียนมันแล้วก็ไปติดไว้ตรงไหนก็ได้ที่คุณมองเห็นบ่อยๆนะคะ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ นับทุกความก้าวหน้า นับทุกความสำเร็จที่คุณได้รับในทุกๆวันนะคะ นี่แหละมันสามารถทำให้คุณถึงเป้าได้อย่างแน่นอน เอาไปลงมือทำพร้อมๆกันนะคะ และเชื่อได้เลยว่าไม่ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เราไปถึงจุดจุดนั้นได้เช่นกัน